มีลูกค้าสอบถามเข้ามาว่า น้ำยาเช็ดยางดำกันฝุ่นจริงไหม ไปทดสอบกันเลยค่ะ เริ่มจากเทน้ำยาลงบนฟองน้ำเพียงเล็กน้อย จากนั้นเช็ดไปให้ทั่วแก้มยางเลยนะคะ พอน้ำยาซึมเข้าสู่ยาง เราจะเห็นได้ถึงความฉ่ำและความเงาของยางเหมือนยางใหม่เลยค่ะ นั้นใช้ไดร์เป่าลมร้อน 300 องศาเป่าไปที่ล้อได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่ายางจะมีความทนร้อนได้ดีมากเลยนะคะลุยโคลนกันค่ะ ด้านขวาคือด้านที่เช็ดน้ำยาเช็ดยางดำ ส่วนด้านซ้ายคือด้านที่ไม่ได้เช็ดด้วยน้ำยาเช็ดยางดำ เราจะเห็นได้ว่าน้ำโคลนจะไหลซึมไปที่ตัวยางเลยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับด้านที่เช็ดด้วยน้ำยา ซูมกันดูชัดๆเลยค่ะ น้ำโคลนไม่ซึมเข้าไปที่เนื้อยางเลยนะคะ จะเกาะที่ยางเป็นเม็ดๆค่ะ ปล่อยให้แห้ง ที่เช็ดด้วยน้ำยาเช็ดยางดำจะไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับด้านที่ไม่ได้ใช้น้ำยาเช็ดยางดำฝุ่นจะเกาะเยอะมากค่ะ จากนั้นใช้ผ้าหรือว่าฟองน้ำเช็ดไปที่ล้ออีกครั้งนะคะ เราจะเห็นได้ว่ายางจะยังมีความดำเงาและก็ฉ่ำเหมือนยางใหม่เลยค่ะ เพราะว่าน้ำยาของเราติดทนนานถึง 15 วัน ให้ลองตรงปกไม่จกตา ถ้าสนใจสินค้าก็กดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ แถมตอนนี้ยังมีรหัสลุ้นโชคนะคะ เพียงซื้อน้ำยาเช็ดยางดำ อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะนะคะ